สวัสดีครับวันนี้นะครับลูกค้าก็ ส่งเครื่องมาจากจังหวัดสตูลนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น iPhone 11 นะครับ สีแดงนะครับ แต่เราจะมาทำการเปลี่ยนกระจกฝาหลังกันนะครับ แบบไม่ต้องแกะตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนฝาหลังด้วยระบบการยิงเลเซอร์นะครับ ระบบนี้จะทำให้ตัวเครื่องของลูกค้าไม่ช้ำสายแพรไม่ช้ำอุปกรณ์ภายในไม่ช้ำนะครับ จะสังเกตว่าสีฝาหลังเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเนื่องจาก เลเซอร์เนี่ยเขาไปยิง ทำให้เกิดการล่อนของสีและกาวด้านในนะครับ เห็นไหมครับสีเริ่มมีการเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากระบบเลเซอร์เนี่ย มันเป็นความร้อนนะครับยิงผ่านทะลุกระจกฝาหลังนะครับ มันก็จะไปละลายสีละลายกาวด้านในนะครับกาวที่ติด ระหว่างฝาหลังกับตัว body นะครับ มันก็จะยิงไปเรื่อยๆจน ทั่วฝาหลังนะครับ นี่นะครับเราก็จะ ทำการยิงไปเรื่อยๆนะครับทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นนะครับ อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายนะครับเป็นชั้นของกาวนะครับ เราก็จะเนี่ยครับ ค่อยๆล่อนนะครับกาวค่อยๆล่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วิธีการยิงเลเซอร์ฝาหลังก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะ save ตัวเครื่องของลูกค้ามากๆเลยนะครับเพราะตัวนี้เราไม่ต้องแกะ สาย connector ต่างๆนะครับก็คือพวกสายแพรนะครับ สายแพรชาร์จสายแพร volume ปิดเปิดพวกนี้ครับไม่ต้องไปแกะนะครับ แล้ว การยิงนะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆนะครับ ให้ 99% เลยครับ ส่วนแผ่นตรงกลางนะครับที่เป็นสีทองทองม้วนขดๆกันอยู่นะครับตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ ชาร์จไวเลสนะครับ นี่ครับสังเกตว่า ช่วงขอบระยะการตัดขอบเนี่ยแม่นยำมากครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับทุกอย่างเลยนะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับสังเกตว่ากาวจะ ค่อยๆบางลงบางลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน กระจกหลังตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอเครื่องเลเซอร์เรายิงให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน กระจกฝาหลังตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรายิงเลเซอร์ฝาหลังออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค โดยที่ไม่ต้องแกะตัวเครื่องเลยนะครับนี่นะครับ ครับโอเคเดี๋ยวเราจะ มาเปลี่ยนฝาหลังกันนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็คืออันนี้เราต้องอัดกาวก่อนนะครับแล้วเราก็จะวางลงไปในลักษณะนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กาวบริเวณรอบๆตัวเครื่องนะครับการใส่กาวเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าการใส่กาวเนี่ย จะทำให้เครื่อง ด้านหลังเนี่ยมีการกันน้ำที่ดีนะครับกันน้ำหรือไม่กันน้ำนะครับอยู่ที่การซีลกาวนะครับถ้าเราซีลไม่ดีเนี่ย น้ำเข้าเครื่องแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาซีล กาวกันน้ำกันเลยครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนกระจกฝาหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องแกะตัวเครื่องนะครับ สามารถใช้งานทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าขอบจะสนิทมากนะครับ คือถ้าไม่สังเกตเนี่ยบอกเลยว่าไม่รู้เลยครับว่าเคยเปลี่ยนมานะครับ ร้านเราก็อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ อาการนี้ใช้เวลาเปลี่ยนกระจกฝาหลังประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไว้มีคลิปใหม่ๆเราจะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ